ช้าพวกล่ะไดโนเสาร์สีเขียวลูก ไดโนเสาร์สีเขียว พวกล่ะ <laughs> เออพวกล่ะว้าไดโนเสาร์ตัวบางใหญ่เลยพวกล่ะ
เป็นคนที่ชอบมาก
ช้าตรงนี้มีผู้มีน้ำพุลูกภูเวียงอย่างเนี้ย Dinosaur Museum ผู้ล่ะมีหอน้ำพุ อ่า อ้าวเข้าไปเลยครับทางเข้า พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยมาแล้วมาแล้วพวกล่ะตื่นเต้นหลายวะ ว้าวว้าวพวกล่ะ <laughs> อ้าวพวกล่ะป้ามีแต่รูปปั้นไดโนเสาร์หลายข้างหลายพวกล่ะ
น้องไบร์ทน้องไบร์ท
วูพวกล่ะต้องพุ่นกันหลาย
น้องไบร์ท
ตัวบางไงเลยถ้าช้าพวกล่ะนั่นตัวสีเหลือง
มาหันหน้า
อ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนพี่ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เร็วหันหน้ามาหันหน้ามา
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับยายแล้ว
ถ่ายรูปกับยาย
น่า
เดินดีๆเดินดีๆเดินดี
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้ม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 
มาแล้วชาหนึ่งสองสาม
บุหลาบุหลาตัวนี้ตัวนี้อีกแล้วโอ้ตัวนั้น มันซื้ออย่างแล้วลูกมันซื้ออย่างนะ ซื้ออย่างมันซื้ออย่าง
ไปยิ้มแม่ถ่ายรูปให้เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บุหลามากหลายตื่นเต้น <laughs> เพี่ยไปซื้อตัวไปซื้อตัวกัน เดี๋ยวไปซื้อตัว นี่ว่าร้านอาหารด้วยเพี่ยตั้งเพี่ย เพี่ยเข้ามาเพี่ย เพี่ย ภูเวียงไดโนเสาร์มิวเซียม ที่จำหน่ายตั๋วประชาสัมพันธ์นะ กี่บาทกี่บาทนะ
เด็กยี่สิบ
ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทชาวไทยครับผู้ใหญ่หกสิบเด็กสามสิบชาวต่างชาติ นั่นละช้าวะล่ะ <laughs> ไปไปไปท้ารูปบ่พุ่นล่ะ ซื้อตั๋วแล้วเต้ไป เดินเข้าไปเลยเข้าไปตรงใดล่ะ เข้าไปข้างหน้านี่เต้ ถ่ายรูปไปแล้วถ่ายรูปไปแล้วไดโนเสาร์ว่าละยิ้ม
ยายหนึ่งสอง
อ่ายิ้มยิ้มไปไปเดินไปเลยนาราชาหมดละตื่นเต้น ว้าวว้าวว้าวว่าสัน เป็นรูปไดโนเสาร์อ่ะ เดี๋ยวทางเข้าครับหอนิทรรศการ ภูเวียงไดโนเสาร์มิวเซียม เข้าไปเลยบัวล่ะอุ้ย
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
อ่าพี่อ่ะ จุดกำเนิดจักรวาลลักษณะการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก
เห็นไหมวันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์
เวลา จุดกำเนิดไดโนเสาร์อ่ะ ว้าวว้าวอุ้ย นะครับเล่าเรื่องจุดกำเนิด ต้นกำเนิดไดโนเสาร์มาจากไหน
เยอะเลย
โอ
พี่ไบร์ทใช่ไหมลูก
้ เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มีเยอะเลย
เอ้
เฮ้ยไดโนเสาร์กินปลา
ย นี่ไงการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์อ๋อพิพิธภัณฑ์ กระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกของประเทศไทย อาราชา
ยิ้มหน่อยค่ะ
เอ้ย
ยกมือหน่อย อ้าวไปไปดูอีกป่ะ
กระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกในประเทศไทยเพีย อ๋อชิ้นใหญ่แต่คือเพื่อ ราชาเดินมาทางนี้ลูกโครงกระดูกต้นแบบไดโน ภูเวียงเนี่ยภูเวียงโกซอรัสสิรินธรนี่ อ๋อกระดูกไดโนเสาร์มีชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวถ้าช้ามาดูเพียลูก อันนี้คืออย่างมั้งเพียกระดูกที่เนี่ย ซากกระดูกเกือบทั้งตัวของไดโนเสาร์กินพืชภูเวียง เป็นซากที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยอืม ยางมาทั้งนี้สวนไดโนเสาร์ เอายางออก ยางออกไปเบิ่งดูอ้าว ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ลูก ตัวบางใหญ่เลยพวกล่ะ <laughs> ว้าวว่าสันว่านานาตาชา
นะชายยืนก่อนเร็วมาถ่าย
พี่ไบร์ทยืนถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปกันเราอะ
อะไร เวลาโอ้ ไดโนเสาร์มีทั้งน้ำตกตื่นเต้นไร เป็นยังไงตัวใหญ่บ่ เออ
เอายืนก่อนแม่ถ่ายรูปให้ยืนก่อนยืนก่อนยืนตรงนี้แหละค่ะ เอายืนตรงนี้แหละ
อ๋อไดโนเสาร์คอยาว
เอาแม่ถ่ายรูปให้เอาเร็วเร็วเร็ว
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วถ่ายรูปเร็วๆวะล่ะ <laughs> ปาดพูล่ะตรงนั้นมีน้ำตกพูล่ะไดโนเสาร์ก็มี โอ้โหปั้นสวยเนาะ เหมือนของจริงเลยอะนาตาชา
มองแม่มองแม่ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พ่อไปยืน
<laughs>
ยืนตรงนั้นแหละให้พ่อถ่ายรูป
อ่านาตาชานาตาชาเว้ยมันกระดุกกระดิกได้ลูก
พี่ไบร์ทกระดุกกระดิกได้นะพี่ไบร์ท
เฮ้ยมันก็ห้องได้อ่ะ <laughs> โอ
ว้าจอดจอดจอดพี่ไบ้ร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
ยหัวละหาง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 มีแกว่งหางมีแกว่งอีก
ดูหางเขาแกว่งดิลูกเป็นแบร์พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
หัวละ ตัวนั้นก็ไอ้หาง
ถ่ายวิดีโอไหมลูก
ตัวนั้นก็กระดุกกระดิกได้
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
เออตามึงตามึงตามันโบราณตามันก็พริบพริบตาได้โบราณ
อ่าพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทโอ้โห
โบราณโอ้ยหาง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  <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหางหางมันเอาหางหางมือหาง
จับลูกจับหางดิ
ตาช้าตาช้ามือหางรู้ป่ะ
จับดิทำไงพี่ไบร์ททำไงลูกพี่ไบร์ท
มือหางมันรู้ป่ะ ป่ะ ขึ้นไปชั้นขึ้นไปชั้นสอง เอาลิงลิงลิง มีลิงมันนะ
ถ่ายรูปดี
<laughs>
เอายายเอาหนึ่ง อาชาเรียกเรียกเร็ว
มีความรู้สำหรับสัตว์สัตว์โบราณแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ ตัวนี้ตัวยังไง ตัวอย่างวะ <laughs> ตาเสียบอกลอกนี่ ยุคนี้จะเป็นเตาเนี่ย มีทั้งเตามีทั้งสมัยโพโพซีน อืม เป็นทรัพยากรแร่ในประเทศไทย เอ้าพูดอะไรเนี่ยมายุ่นเนี่ย <laughs> เป็นยังไงพูดอะไรครับพูดอะไรครับพูดอะไรเนี่ย <laughs> นักขุดแร่เนี่ย โอ้อุปกรณ์ในการขุดแร่ ค้อนถุงผ้าสกัดเปียกาวกระติกน้ำกระเป๋า การสำรวจปิโตรเลียม โอ้ ธรณีพิบัติภัยพวกสึนามิดินถล่มแผ่นดินไหวหลุมยุบ อืมความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับโลกใบนี้มาจนถึงทางออกแล้วครับเนี่ย ทางออกแล้วโอ้ ไป ได้เวลาลงไปแล้ว แผ่แผ่แผ่ลงไปทางนี้นะครับเนี่ย ทัชชาทัชชาไปไหนลูกม้วนบ่สนุกบ่ ม้วนบ่ นะ <laughs> เอา จ้ะ มาตรงร้านขายของฝาก ร้านสวัสดิการกรมทรัพยาธรณีพยากรธรณี ชุดไดโนเสาร์ภูเวียง
ถ้าเป็นเสื้อกล้ามเป็นชุดละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ
ได้ละได้ละ
ได้
ชุดภูเวียงชุดไดโนเสาร์ภูเวียง
ชมพู โอ้ยสีนี้